สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ kankrao-hom Channel ได้เลยนะครับ
สุขสันต์วันหยุดครับทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษนะครับ วันชดเชยวันแรงงานแห่งชาตินะครับ เนื่องจากว่า ผมเป็นคนใช้แรงงานนะครับ ก็เลยได้รับการชดเชยด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับจนถึงเช้านะครับ ก็เลยอาจจะขลุกขลักนิดหน่อยในการทำงานนะครับ แต่ว่าก็ได้มีโอกาสมาทำงาน ที่โคกหนองป่าโนนนาใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อาจจะไม่ให้ดูอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า ทำเสร็จไปบางส่วนแล้ว เนื่องจากว่ามาคนเดียวนะครับ แล้วก็น้องๆที่นี่หลานๆด้วยครับ ก็ไม่รู้ว่าไปไหนอาจจะไปโรงเรียนมั้งครับ น้องๆก็มีงานมีอะไรก็ไม่อยากรบกวนครับก็เลย มาทำคนเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นะ เมื่อเช้าก็ได้อะไรมาหลายอย่างนะครับ มีทั้งหน่อสับปะรด มีทั้งมะพร้าว มีทั้ง ต้นไม้ด้วยนะครับ ก็ปลูกไว้บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศในการปลูก อ่าสับปะรด เอ็ม ดี ทู ผมก่อนแล้วกันนะครับ ตัวที่เป็นหน่อนะครับ ก็ปลูกแถวนี้ครับพอจะโชว์ได้หน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ปลูกเยอะแล้วฮะปลูกนิดหน่อยนะครับ ปลูกนิดหน่อย ก็ยังก็ยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปเสริมข้างใน นะครับข้างในส่วนของโคกหนองนาตรงโน้นครับ จะหาช่องว่างแล้วเสริมนะ เดี๋ยว แต่ว่าต้องกินข้าวกันครับ ส่วนที่เป็นหัวสับปะรดนะครับ ก็ปลูกแถวนี้ครับเนี่ยนะฮะ เละหมดเลยครับเละเป็นหลุมหมดนะครับ ผมก็ปลูกเนี่ยปลูกเนี้ย ปลูกตาม คันกล้วยนะครับกล้วยก็จะแช่น้ำหน่อยไม่เป็นไรหรอกครับ ยกร่องนะครับว่าจะปลูกไม้ผลตอนแรกก็เลยเปลี่ยนใจ ก็ปลูกกล้วยในร่องซะเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับมีน้ำก็จะประมาณนี้เดี๋ยวน้ำก็ลดครับ ฝนไม่ตกตลอดปีหรอกครับ นี่ฮะสับปะรดจะปลูกอย่างนี้ฮะ ปลูกนะครับไม่ใช่ฝังนะครับ เนี่ยปลูกไปเรื่อยๆนะครับ หมดประมาณร้อยกว่าหน่อยครับนี่ นะพื้นที่ตรงนี้ผมไม่อยากปลูก เรี่ยราดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆมาตัดหญ้าให้วัวให้อะไรเดี๋ยวก็ตัดทิ้งอีกนะฮะ ผมก็เลยปลูกเฉพาะจุดอย่างเงี้ยนะ ส่วนการปลูกวันนี้ผมก็ทำง่ายๆครับเนื่องจากดิน ยกร่องไว้เรียบร้อยนะครับ ผมก็แค่นี้ เอาด้ามเสียมกระทุ้งลงไป แล้วก็คว้านซะหน่อยครับ แล้วก็หย่อน หน่อหน่อสับปะรดลงไปครับ แค่นั้นเองฮะ ปลูกง่ายๆแบบนี้ครับ เนี่ย ก็เสร็จแล้วครับเนี่ย นะ เสร็จแล้วครับ ส่วนที่เหลือ อีกประมาณร้อย หัวกับร้อยหน่อนะครับ ต้องหาลงแถวนี้ละฮะ เดี๋ยวต้องหาที่ลงก่อน อาจจะไม่ปลูกง่ายเหมือนตรงนี้นะครับ เพราะว่า ดินไม่ได้ยกร่องนะครับ อาจจะต้อง ขุดซะหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ขอหาอะไรกินเที่ยงก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องๆแถวนี้ซะหน่อยครับพอดี เดินไปเมื่อกี้เจอมะม่วงอกล่อง ร่วงอยู่นะครับก็เลย เก็บมากินดีกว่าครับเป็นมะม่วงอกล่องที่ที่โคกหนองป่าผมนี่นะ ต้นโน้นนะครับ โน่นนะ หลังต้นกล้วยเนี่ยครับ นะ ก็เลยเก็บมากินดีกว่าครับ ไม่ต้องเดินไปไหนกินเสร็จก็ทำงานนะครับ ก็ล้างง่ายๆนี่แหละครับ ล้างเสร็จก็กัดกินเลยไม่อะไรนะฮะ อาจจะไม่ให้ดูตอนกินนะครับเพราะว่า อืมต้องใช้สองมือครับ ให้ดูตอนล้างอย่างเดียวนะครับ วันนี้ใส่กางเกงยีนนะครับใส่แม็กนะฮะ แม็กหรือแรงเลอร์ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ไม่ค่อยได้ใส่ครับเอามาใส่ทำงานซะเลย เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ โอเคนะครับขออนุญาตกิน มะม่วงกันแล้วกันครับ ตอนนี้บ่ายโมงล่ะ เขาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกินยังกับย่านเคิกเวลาครับ ย่านบ่แล้วอยาก ก็เลย กินอยู่โคกหนองปลาเนี่ยแหละครับ กัดด้วยปาก ฉีกด้วยมือนะครับ แล้วก็กิน แซ่บนะครับใครบ่เคยกิน สิบ่รู้จักรสชาติส่วนคนที่เคยกินก็อาจสิรู้จักว่ามันแซ่บนะครับ กินสบายๆครับ ล้างนี้ กินนี่ กินแล้วก็โยนเม็ดลงแถวนี้ครับ นะครับให้มันเกิดใหม่ วันนี้ก็เสร็จภารกิจตามเป้าหมายไปแล้วนะครับ เป้าหมายคือปลูก สับปะรดให้หมดนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับส่วน ความตั้งใจจริงๆยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็พรุ่งนี้อาจจะมาอีกนะครับหรือไม่ก็ คืนนี้อาจจะนอนที่นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูความสำเร็จนิดนึงครับ นอกจากจะปลูกที่แปลงกล้วยนะครับ แล้วก็ปลูกตามคันคูอีกหลายๆจุดนะครับซึ่งสังเกตง่ายแล้วนะครับ ก็มาปลูกในแปลง ไม้ยางนาตรงนี้ครับตรงนี้จะทำเป็นแปลงไม้ยางนาไม้ไม้ป่านะครับ ก็เลยมาปลูกเพิ่มนิดนึง ต้องปลูกเป็นจุดนะครับถ้าปลูกไปเรื่อยเนี่ย อ่าเดี๋ยวน้องๆผมมาตัดหญ้าให้วัวแล้วก็ ก็เผลอตัดไปนะครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเวลาผมมาปลูกต้นไม้ต้นอะไรผมจะ เรียกน้องๆเข้ามาดูด้วยนะครับแต่วันนี้บังเอิญไม่มีใครมานะครับ แต่ว่าช่วงท้ายก่อนที่ผมจะเสร็จเมื่อกี้ก็จะมีน้อง มาปลูกช่วยอยู่ฮะมีน้องกับหลานมาปลูกช่วยอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้แจ้งไปแล้วว่าตรงนี้ทำเป็นแปลง สับปะรดนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคันคูตรงนี้ครับที่ปลูกสับปะรดด้วยนะครับ ให้สังเกตได้ง่ายนะครับ ส่วนแถวๆนี้ไม่ปลูกนะครับ ต้นไม้หนาแน่นแล้วนะครับ รอแค่การเติบใหญ่นะครับ เมื่อกี้ก็ล้างรถล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวจะไปหาอะไรรองท้องนะครับมะม่วง สี่ลูกเอาไม่อยู่ครับผม แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขอโชว์ผลงานนิดนึงครับ นี่ทุเรียนต้นนี้ที่เพื่อนผมมาปลูกไว้นะครับ ตอนแรกเนี่ยใบร่วงหมดแล้วผมนึกว่าจะไปซะแล้ว ก็ได้กำลังใจอยู่นะครับ แตกใบขึ้นมาแล้ว น่าจะรอดแล้วครับ นี่ต้นหนึ่งนะฮะ นี่คืออีกต้นหนึ่งฮะนี่เป็นต้นแรกที่ปลูกนะครับ ก็ใบร่วงไปบ้างแล้วนะครับ ก็มี ใบใหม่โผล่ขึ้นมาด้วยครับ ก็น่าจะ น่าจะพอชื่นใจได้บ้างครับ นี่เป็นอีกต้นนะครับ ตัวนี้จำไม่ได้แล้วว่าพันธุ์อะไร นะฮะ ก็ยังรอดอยู่นะครับยังรอดอยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้ายังรอดอยู่นี่ ยังพอดูแลกันได้นะครับ ต้นนี้ก็ยังรอดอยู่นะครับต้นนี้เป็นหมอนทองนะครับ หมอนทอง ยังรอดอยู่แต่ก็ต้องดูอาการไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้ก็เป็นหมอนทองอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ดูดีนะฮะนี่ดูดี ใบ สดใสนะครับใบสวยเลยนะครับ นี่ดูดีนะฮะ ดูดีมาก นะครับโคนต้นอวบนะครับ พอให้มีกำลังใจครับ ส่วนอีกสองต้นก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย ต้นนี้อยู่ข้างรถเลยนะครับ ก็ พอได้นะครับพอได้ใบอาจจะเหลืองไปนิดนึงแต่ว่า ก็แตกยอดแตกอะไรนะครับเนี่ยยอดใหม่ออกมา ก็ดูกันไปว่าจะเป็นยังไงครับ ดูกันไปฮะ ตัวนี้จะเป็นก้านยาววัดสักครับ ก็ ดูกันไปครับดูกันไป ผมปลูกไว้แบบนี้ฮะ อยู่ว่าจะเป็นยังไงครับ ส่วนต้นสุดท้ายก็อยู่ตรงจุดเริ่มนี่ฮะเมื่อกี้ตรงโน้นนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ตรงนี้ นี่ก็ อ่า แตกใบใหม่ครับแตกใบใหม่นะครับ แตกใบใหม่ นี่ก็ก้านยาววัดสักเหมือนกันครับดูว่าจะเป็นยังไงนะครับดูว่าจะเป็นยังไง ก็ดูไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวจะมาตัดหญ้าออกอยู่นะฮะ โอเคนะครับวันนี้ ได้งานเยอะพอสมควรนะครับ อย่างว่าครับชีวิตเกษตรกรครับ แสงแดดไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่อุปสรรคนะครับฝนตก ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับถ้ารักจะเป็นเกษตรกรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีภารกิจอีกเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งอะโวคาโดทั้งมะพร้าวทั้งไม้ป่า ที่รอลงนะครับ ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ ส่วนนี้เป็นแปลงผักของคุณนานะครับผักนั่นผักนี่เยอะแยะนะครับ ก็ให้ปลูกนะครับ ให้ปลูกเลยนะครับ ญาติพี่น้องคนไหนอยากปลูกอะไรให้ปลูกหมดนะครับน้ำท่ามีให้นะครับทุนไม่มีมีให้นะครับ ขายแล้วคืนทุนมานะครับ มีผักนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่เอานะฮะส่วนใหญ่ไม่เอาใช้ทุนตัวเองนะครับ คุณน้าผมปลูกผักขายตลาดวันอาทิตย์นะครับ นะนี่อะโวคาโดนะครับนี่อะโวคาโดนะครับก็ปลูกไปเรื่อย ส่วนนี้เป็นจอกแหนนะครับ เป็นอาหารปลานะครับ <sighs> มีความสุขครับมีความสุข นี่คือ ความเจริญรุ่งเรือง ของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับที่ ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อน เสาร์อาทิตย์ผมจะมาที่นี่ มาเพราะชอบบรรยากาศความสนุกสนานในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไล่ทุ่งเมื่อก่อนนะครับ ก็ จะมาแถวนี้แล้วฮะ ตรงที่นาแถวนี้ อ่าเขาเรียกว่าโนนนาใหญ่นะครับของผมจะอยู่ถัดลงไปนิดเดียวนะครับเนี่ย นาคุณ ตาผมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ใต้ลงไปนิดเดียวนะครับแปลงถัดไปนี่เอง ซึ่งตรงนี้เป็นของน้องสาวผมนะครับแล้วก็แบ่งให้ทุกคนหมดแล้วนะครับ ผมเป็นผู้จัดการมรดกแบ่ง ให้ทุกคนหมดนะครับ อย่างยุติธรรมนะครับ ส่วนของผมไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะขอน้องตรงนี้ฮะทางทางออกนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนมีความฝันอยากเป็นเจ้าของที่ดินโนนนาใหญ่ตรงนี้มากครับตั้งแต่นี้ขึ้นไป เป็นที่ราบกว้างนะครับเป็นทุ่งเลี้ยงวัวที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เมื่อก่อนมีความฝัน ตอนนี้ก็ มาถึง ความฝันบางส่วนแล้วครับก็มีความสุขครับ สุขอยู่กับ อยู่กับตัวเองนะครับ สุขที่ได้ทำอะไร หลายๆอย่างที่บ้านเกิดนะครับทำให้ญาติพี่น้องนะครับ อาจจะไม่เต็มเต็มเต็มหน่วยนักแต่ว่าก็มีความตั้งใจนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหากินข้าวกันนะครับเพราะอย่างที่บอกมะม่วงไม่อยู่ท้องเลยฮะ เดี๋ยวถ้าค่ำมาก็จะกินไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของของ Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ